อาจารย์คะเมื่อเช้านี้เนี่ยอาจารย์ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณดนัยนะคะคำสั้นๆเลยที่ก็สะท้อนถึงภาพรวมวันนี้ค่ะคือปาฏิหาริย์ไม่มีจริงสรุปก็
ค่ะ
ครับ
เป็นไปตามคาดนะคะอาจารย์ไม่ได้ผิดคาดอะไรเลยถูกต้องไหมคะ
ก็หลายคนก็นึกว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าที่ผมประเมินเนี่ยผมประเมินจากบรรยากาศนอกสภาในเมื่อวานนี้นะครับ ผมไม่ได้มองจากบรรยากาศในสภานะครับ เพราะผมคิดว่าการโหวตของสสหรือสวก็ตามเนี่ยซึ่งอยู่ในฝ่ายของรัฐบาลนะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะดูจากบรรยากาศภายนอกสภาเป็นหลัก แปลความว่ายังไงครับ แปลความว่าถ้าประชาชนภายนอกนะมีความตื่นตัวเข้าใจในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ส่งเสียงดังๆสนับสนุนกันทั่วประเทศนะครับ เสียงดังๆมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าลักษณะของการโหวตก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการโหวตรับหลักการเพื่อลดแรงกดดัน เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆเย็นลงนะครับ อันนี้ก็คือผมมองในลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเราก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศภายนอกนั้นประชาชนก็ตามบ้างไม่ตามบ้างนะฮะหรือว่ารู้เป็นเพียงแค่ส่วนน้อย ความเข้าใจในประเด็นต่างๆก็ยังไม่มากนัก ดังนั้นเนี่ยเสียงซึ่งออกมาจากภายในสภาเนี่ยจึงเป็นเสียงในเชิงของการที่จะไม่เห็นชอบเป็นหลักนะครับ แล้วเขาก็กล้าพอที่จะโหวตไม่เห็นชอบในวันนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประเมินไว้ จึงบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่น่าจะมีจริงครับ
ค่ะคุณสมชัยก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะคะทั้งในฐานะขององค์กรอิสระเนาะแล้วก็ในฐานะของนักการเมืองด้วยค่ะอยากให้คุณสมชัยติ๊ต่างได้ไหมคะพูดถึง insight ของสวหน่อยค่ะไม่แน่ใจว่าได้มีการแลกเปลี่ยนบ้างหรือเปล่ามันมีวิธีไหนไหมคะที่สวจะสามารถรับหลักการที่มีการยื่นมาจากภาคประชาชนได้อะค่ะโดยที่อาจจะไม่ต้องใช้แรงกดดันทางภายนอกมากนักแต่ว่าบาร์ที่ต่ำที่สุดอะค่ะของหลักการที่จะรับเนี่ยมันเป็นบาร์แบบไหนเหรอคะ
คือต้องบอกว่าสิ่งซึ่งอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยขอโทษไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญ สิ่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้เนี่ยหลายต่อหลายเรื่องเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็ตัวสวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางที่จะแก้ไขในส่วนที่เขาได้ประโยชน์หรือเป็นปัญหาอยู่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องยากนะครับ สวจะรับนะครับรับหลักการต่อเมื่อเป็นเรื่องซึ่งเขาประเมินแล้วเนี่ยว่าไม่กระทบต่อกลุ่มผู้มีอำนาจ หรือเป็นเรื่องที่กลุ่มผู้มีอำนาจนั้นได้ประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนเรื่องของบัตรเลือกตั้งเป็น2ใบ เปลี่ยนสสสัดส่วนนะครับสสเขต กับบัญชีรายชื่อเนี่ยจากเดิมเนี่ย350ต่อ150 เปลี่ยนเป็น400ต่อ100 ทั้ง2อย่างเนี้ยนะครับหนึ่งก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับสวโดยตรงเพราะเขาไม่กระทบอะไร 2เป็นเรื่องของการที่ทำให้พรรคขนาดใหญ่เกิดความได้เปรียบทางการเมืองซึ่งขณะนี้เนี่ยพรรคของรัฐบาลถือว่าเป็นพรรคใหญ่ ดังนั้นการโหวตเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไข รัฐธรรมนูญเนี่ยจึงเป็นไปในเรื่องของการที่เอื้อประโยชน์แก่กลุ่มที่สนับสนุนกับสวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมอง แต่ตอนนี้ประเด็นของการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการตัดสวออกไปให้เหลือสภาเดียวกระทบเขาโดยตรง นะฮะชาตินี้ก็อย่าหวังเลยครับว่าเขาจะโหวตให้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโหวตตัดเงินเดือนตัวเองนะครับนะตัดอนาคตตัวเองนะครับตัวเองยังอยู่ได้ต่ออีกตั้งกี่ปีล่ะ ขณะนี้เพิ่งมา2ปีกว่า เขายังอยู่อีกประมาณ3ปีกว่า3ปีกว่านะครับเพราะว่าทั้งหมดของเขาคือ6ปีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเป็นการโหวตเพื่อตัดอนาคตตัวเองก็คงจะยากแล้วครับ อาจารย์ปิยบุตรก็จะบอกว่าแหมท่านก็ได้มาเยอะแล้วนะครับขอให้ท่านเสียสละเพื่อบ้านเมืองมันไม่มีแล้วครับอันนี้อย่างที่ 1อย่างที่2ก็คือว่าเรื่องของการไปเปลี่ยนในหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรอิสระนะครับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเปลี่ยนโครงสร้างการได้มาขององค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือมีการให้สสเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการควบคุมนะครับกำกับดูแล
ค่ะ
สร้างกลไกที่เรียกว่าผู้ตรวจการคณะผู้ตรวจการทั้งผู้ตรวจการกองทัพทั้งผู้ตรวจการศาลองค์กรอิสระต่างๆเนี่ย มันก็เท่ากับเป็นการทำให้ระบบที่ออกแบบมาแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาพอใจกับระบบนั้นอยู่เนี่ยมันถูกทำลายไป นะครับหรือข้อเสนอที่บอกว่าให้การรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องผิดกฎหมายแล้วก็ไม่มีอายุความ ให้ คำสั่งต่างๆของคณะรัฐประหารที่เกิดขึ้นเนี่ยนิรโทษกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่มีผลนั่นก็คือหมายความว่าสามารถจะไปดำเนินคดีต่างๆได้ นะฮะมันก็เป็นเรื่องซึ่งอาจจะไปไกลพอสมควร ดังนั้นเนี่ย สาเหตุประการที่หนึ่งที่ไม่รับเนี่ยคือสาเหตุจากเนื้อหาแน่นอนนะครับนี่คือปัญหาจากเนื้อหาว่าเนื้อหานั้นเนี่ยเป็นเนื้อหาของสิ่งที่เรียกว่าแตกหัก
ค่ะ
คือยังไงก็แล้วแต่มันเป็นคนละผลประโยชน์กันเป็นคนละมุมมองกันนะนี่คือเนื้อหาที่เป็นปัญหา ปัญหาที่ไม่รับประการที่2เนี่ยเป็นปัญหาในเชิงเทคนิค นะครับซึ่งปัญหาในเชิงเทคนิคนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกเอามาอ้างนะเพื่อกลบเนื้อหาทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อหานี่มันไม่ใช่เรื่องหลักหรอกจริงๆยังไงก็ได้แต่ว่าเรื่องเทคนิคเป็นปัญหา ปัญหาทางเทคนิคคืออะไรครับก็คือว่า ในแง่ของการเสนอ ของร่างประชาชนนี้นะครับ ได้เสนอเป็น ผมเรียกว่าเป็นมัดรวมก็คือเอาทุกเรื่องเนี่ยมัดรวมไว้ในญัตติเดียวในข้อเสนอเดียว แล้วก็เวลาลงมติเนี่ยว่าจะรับหลักการมันก็ต้องไปทั้งชุด
อืม
เอาทั้งชุดไม่เอาไม่เอาทั้งชุด ตอนนี้ในทั้งหมดเนี่ย
อืม
นะสมมติเราบอกว่ามีสักประมาณ 5-6 เรื่อง นะครับ อาจจะเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวกับประโยชน์ของสวโดยตรงซึ่งเขาอ้างไม่ได้นะครับว่าถ้าเขาโหวตแบบนี้แล้วจะเป็นเหมือนกับว่าเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เขาก็บอกว่ามันมีบางเรื่องซึ่งเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันก็ใช่ผมเรียกว่ามันก็ใช่ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็พูดให้ข้อมูลไปบอกว่า ในบรรดาทั้งหมด 5-6 เรื่องเนี่ย ผมเห็นด้วย4ผมเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ผมไม่เห็นด้วยอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับเรื่องที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าการให้สสเนี่ย สามารถที่จะเข้าไป มีตำแหน่ง ในสภากลาโหม2คน สามารถเข้าไปมีตำแหน่งในคณะกรรมการตุลาการหรือกต.นะอีก2คนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะผมบอกว่านี่เป็นข้อเสนอเล็กๆที่อยู่ภายในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ยังไงครับ
อืม
มันไม่ถูกอะเวลาเราสอนหนังสือเราก็จะบอกว่า อำนาจ อธิปไตยเนี่ยแบ่งออกเป็น3อย่าง บริหารตุลาการนิติบัญญัติแล้วก็แต่ละคนก็จะต้องมีหน้าที่ของตัวเองแต่ละฝ่ายต้องมีหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่มีการที่จะไปแทรกแซงก้าวก่ายซึ่งกันและกันเอาง่ายๆแบบนี้สวที่มี
อืม
แม่ทัพต่างๆนะที่เขาบอกมีโควต้า6คนนะผบ.สูงสุดผบ.ทัพบกทัพเรือทัพอากาศปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับผบ.ตร.ซึ่งเป็นข้าราชการประจำเอานะฮะนี่คือข้าราชการประจำแต่มาอยู่ใน วุฒิสภา
อืม
เราก็ด่าละ ว่าคุณเป็นฝ่ายบริหารคุณมายุ่งกับนิติบัญญัติทำไม ใช่ไหมครับคุณคร่อม2 ตำแหน่ง
ค่ะ
เป็นฝ่ายบริหารด้วย คุมกองทัพด้วยและจะมาอยู่ในสภาหาอะไร นี่คือการที่เราต่อว่า
อา
ว่าฝ่ายบริหารเนี่ยมาแทรกแซงนิติบัญญัติ ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องไม่ทำลักษณะแบบเดียวกันคือไม่ใช่ว่าเอาคนของตัวเองเข้าไปนั่งเป็นสภากลาโหมไม่ใช่ว่าเอาคนของตัวเองเข้าไปนั่งเป็นกรรมการตุลาการอันนั้นก็คือส่วนที่อาจจะเรียกว่าเป็นการที่ก้าวล่วงในเชิงของบทบาทหน้าที่นะครับ ผมเลยบอกว่า
ค่ะ
เนี่ย พอมันมีเรื่อง เรียกว่าเรื่องอาจจะผิดไปสักนิดหนึ่ง นะฮะหรือว่าอาจจะดูคิดไกลไปสักนิดหนึ่ง คำถามคือ
อืม
ถ้าเราจะไม่เอาตรงนี้เนี่ยเราเอาที่เหลือทั้งหมดไปก่อนได้ไหมแล้วตรงนี้ค่อยไปแปรยติไม่เอาภายหลังนะครับคำตอบคือไม่ได้ครับเพราะถ้ารับหลักการแล้วเนี่ย สิ่งซึ่งคุณจะแปรยติมันคือรายละเอียด มันไม่ใช่เรื่องของการที่จะมาบอกว่าไม่เอาภายหลังมันก็ต้องไปไม่เอาในวาระ3เลขทีหนึ่งอันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็สิ่งนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาในเชิงเทคนิค
อืม
ที่เขาเอามาอ้างนะครับบอกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐอ้างเลยบอกว่าก็มัดมามัดเดียวกันนะไม่รู้จะว่ายังไงข้าวหลังนะก็แยกมาเป็นชิ้นๆสิแล้วจะช่วยให้นะรับหลักการให้ แต่ผมพูดอย่างนี้เลยครับว่าถึงแม้คุณจะแยกเป็นชิ้นๆนะถึงแม้คุณจะแยกเป็นชิ้นๆนะครับ
สมมุติว่า
เขาก็ไม่รับหลักการคุณอยู่ดี นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าวันคุณมัดรวมมาเขาก็อ้างว่าคุณมัดรวมเขาก็ไม่รับหลักการคุณนะนี่คืออ้างในเชิงเทคนิค แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาไม่รับคือเนื้อหาครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าทางกลุ่ม Resolution เดินหน้าค่ะที่จะล่ารายชื่อต่อไปในครั้งหน้า อาจารย์มีข้อเสนอแนะหรือมีข้อแนะนำอย่างไรไหมคะเพื่อที่จะให้ร่างของประชาชนในอนาคตถ้ามีการร่างเนี่ยผ่านเข้าไปในสภาค่ะ
คือขณะนี้เนี่ยผมใช้คำว่าเราเล่นตามเกมที่เขากำหนดไว้ ก็คือเล่นตามกติกาที่ถูกเขียนโดยฝ่ายคณะรัฐประหารนะครับ คือคุณอยากแก้ใช่ไหม คุณไปหารายชื่อมา 50,000 ชื่อ แล้วคุณก็ส่งเข้ามาในสภา เสร็จแล้วเนี่ยวาระที่1นะ มันจะต้องมีเสียงสวอย่างน้อย1 ใน 3เห็นด้วยนะครับสสอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นกติกาแบบนี้เนี่ย ผมใช้คำว่า ถ้าไม่ถูกใจ ทางฝ่ายผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเนี่ย เสนอแทบตายยังไงกี่รอบกี่ครั้งก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ
อืม
เขาจะให้กำลังใจคุณ นะเขียนดีแล้วกำลังส่งมาใหม่นะเป็นชิ้นๆนะอย่ามัดรวมมานะผมก็เชื่อว่าถึงที่สุดพอเข้าไปแล้วถ้าเคาะกันว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กระเทือนต่อฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ยเขาก็คว่ำคุณอยู่ดีตั้งแต่วาระที่1หรือถ้าสถานการณ์ภายนอกมันร้อนจนกระทั่งว่าไม่กล้าคว่ำในวาระที่1เขาก็อาจจะรับไปอย่างนั้นไว้ก่อนแหละแล้วก็ให้สถานการณ์มันเย็นลง หรืออาจจะไปทำให้วาระที่2มันปั่นป่วนวุ่นวายจนทั้งวาระที่3มันเละเทะไปหมดแล้วก็ไปคว่ำในวาระที่3อันนั้นก็คือเกมซึ่ง ฝ่ายผู้มีอำนาจวางไว้ภายใต้กติกานี้นะครับ ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องคิดในเกมที่เราคิดว่ามันจะมีโอกาสความสำเร็จได้มากกว่านะครับ สิ่งที่ผมคิดคืออย่างนี้ครับคือเรื่องของการทำประชามติ
อืม
เพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี้ยเป็นสิ่งที่ฝ่ายประชาชนต้องคิดแล้วครับ
อืม
นะกฎหมายประชามติออกแล้วครับนะครับว่าประชาชนสามารถเข้าชื่อกัน 50,000 ชื่ออันนี้เป็นช่องทางหนึ่ง ก็เข้าชื่อกันเพื่อขอให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยมีสสรนะครับในขณะเดียวกันแม้ว่าเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยบอกว่ามันขึ้นอยู่กับครม.ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย จะยอมให้มีการทำประชามติหรือไม่ มันก็ต้องสร้างแรงกดดันไปอย่างคณะรัฐมนตรีว่า มันจะต้องคุยกันนะมันก็จะต้องหาทางออกแบบนี้นะมันต้องให้ประชาชนตัดสินใจนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากประชาชนละ นะ แนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของสภาเดียวก็โยนเข้าไปสิ ถ้าสภาร่างรัฐธรรมนูญเขาเห็นชอบเขาเอาด้วยแต่ถ้าเถียงกันแล้วเขาคิดว่ามันการมีสองสภาดีกว่าก็ต้องยอมเป็นอย่างนั้นไปนะครับอันนี้มันก็จะมีฐานของการที่ว่ามาจากที่ประชาชนช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็เป็นความต้องการของประชาชนแท้จริงนะครับ เพราะว่าคุณล่ารายชื่อ100,000เขาก็บอก100,000เหรอความจริง100,000แทบตายนะเอาพูดตามตรงนะ
ค่ะเหนื่อยมากใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าฝ่ายที่เขาจะ discredit เนี่ย ฝ่ายที่เขาจะ discredit ก็โอ้ย100,000เองประชาชนคนไทยไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ70 ล้านคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะว่าไปเรื่อยๆมีวิธีการในการที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบธรรมเกิดขึ้นแต่ความจริง100,000ก็แทบตายเลยนะครับ
อืม
ผมชมนะครับเดี๋ยวฝากชมเพิ่มเดี๋ยวคุณไอติมจะเข้ามาในรายการถัดจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฝากชมว่า ร่างที่ทีมของคุณไอติมทำเนี่ย ผมว่าเก่งมากเลยฮะนะไม่รู้มือกฎหมายที่ไหนช่วยทำมือระดับกฤษฎีกานะผมใช้ประโยคนี้นะฮะ เพราะมีมาตราต่างๆที่ร่างออกมา แล้วเชื่อมโยงถึงกันหมดนะครับแล้วก็แทบจะไม่หลุดในเรื่องใดเลยนะครับคือหมายความว่าถ้าตรงนี้แก้เข้าไปแก้ตรงนู้นต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น ความยาวทั้งหมดเนี่ยคุณกอยะได้ดูเองไหมครับฉบับจริง71หน้านะฮะนะเวลาผมดูนี่ผมตาแฉะเลยนะ
ค่ะ
ดูต้องนั้นนั่งไล่หลักการต่างๆช่วงนั้นสื่อก็ยังไม่ได้สรุปให้ฟังนะฮะ
อืม
ก็ต้องมานั่งไล่ทีละเรื่องทีละเรื่องไป ต้องชมครับว่า
อืม
ทีมนี้เนี่ยหรือการเสนอคราวนี้เนี่ยเป็นการเสนอซึ่ง ได้ใช้ความสามารถใช้ความพยายามในการออกแบบนะครับค่อนข้างจะปราณีตมากๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็กระทบโดยตรงถึงผู้มีอำนาจในบ้านเมืองในทุกๆเรื่องไม่ใช่ว่าในหลายเรื่องเลยนะในทุกๆเรื่องนะครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยล่ะเรียกว่าครบถ้วนเลยล่ะนะจัดใหญ่จัดเต็มไป ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยก็แน่นอนครับว่าโอกาสที่จะทำให้ผ่านเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะนั้นฝากให้กำลังใจครับว่าอย่าหยุด คำว่าอย่าหยุดคืออะไรฮะคือ ทำมาแล้วดีแล้วเดินหน้าต่อ ทำยังไงให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจ นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาประเด็นนี้แหละที่เราเสนอร่างกันเข้าไปนี่แหละนะไปขยายความต่อให้ข้อมูลแก่ประชาชนต่อเอาเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมต่อสภาเดียวดีไหมนะครับคุณจะมีการเปลี่ยนโครงสร้าง การสรรหาศาลและองค์กรอิสระเอาไหมดีไหมอย่างนี้เป็นต้นให้เกิดการถกเถียงแล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันความคิดตัวเองนะครับว่าถูกที่สุด ก็คือถ้าถกเถียงกันแล้วสุดท้ายออกมาแล้วเนี่ย อาจจะเป็น solution ใหม่ re-solution อีกรอบนึงนะครับมันก็อาจจะเป็นซึ่ง เป็นคำตอบที่มาจากการที่ได้กลั่นกรองในหลายๆคนช่วยกันคิดช่วยกันทำครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณสมชัยคะพออยากถามในมุมที่เคยเป็นอดีตกกตหน่อยนึงอะค่ะคือหนึ่งในข้อเสนอของ
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือให้เหลือสภาเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอำนาจที่เคยเป็นอำนาจของวุฒิสภาเนี่ยก็จะโอนมาเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งในนั้นก็คืออำนาจในการ
อืม
approve หรือว่าอำนาจในการแต่งตั้ง องค์กรอิสระเนี่ยค่ะสำหรับคุณสมชัยอะค่ะที่ เป็นกกต.มาแล้วเนี่ยนะคะคิดว่าการที่องค์กรอิสระถูกแต่งตั้งจากวุฒิสภาหรือถูกแต่งตั้งจากสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากไหมคะในมุมที่เคยคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยค่ะข้อดีข้อเสียของมันมันจะคืออะไรเหรอคะ
คือคนกลัวว่าถ้าหากว่าให้สสเป็นฝ่ายลงมติคัดเลือกกกต.เนี่ยท้ายสุดเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ากกต.มา จากสสมาจากทางพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยนะฮะ ผมคิดว่าในหลายประเทศเนี่ยเขาก็ใช้สส ในการที่จะเลือกกกต.นะไปดูอเมริกาก็เป็นแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างกลไกครับว่าจะทำยังไงจะทำให้เกิดการ ไม่เกิดการที่จะ เอาฝ่ายของตัวเองเข้าไปแต่เพียงอย่างเดียวนะครับซึ่ง ฝ่ายที่ออกแบบมาเนี่ยผมเข้าใจว่า อ่านดูแล้วเนี่ยเขาก็ออกแบบได้ปราณีตพอสมควรเขาบอกว่าให้สสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเสนอมา4ชื่อ
อืม
ให้สสฝ่ายค้านเสนอมา4ชื่อ ให้ฝ่ายของตุลาการเนี่ยเสนอมา6ชื่อ แล้วก็เอาทั้งหมดนี้นะครับ มาโหวตกันทั้งหมดคือ14ชื่อมาลงมติกันในสภาผู้แทนราษฎรและต้องได้เสียง2ใน3นะครับแล้วก็ยังต้องคงสัดส่วนก็คือว่า รัฐบาล4ก็ต้องเลือกให้เหลือ2ฝ่ายค้าน4ก็ต้องเลือกให้เหลือ2แล้วก็ตุลาการ6นะครับก็ต้องเลือกให้เหลือ3อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมแล้วคือ7คน นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ย การใช้เสียง2ใน3อย่างน้อยที่สุดคนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องได้รับการยอมรับจากอีกฝ่ายถึงว่าเป็นคนที่เรียกว่าพอเชื่อถือได้ว่าเข้าไปทำงานอย่างตรงไปตรงมา ในขณะเดียวกันนะครับ ผมเคยพูดกับ กกต.นะทุกคนทุกฝ่ายที่ผมเคยรู้จักนะผมเคยพูดตลอดเวลาว่า วันที่ เขาเลือกคุณเนี่ย นะ เขาอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณนะฮะแต่เมื่อวันที่คุณเป็นกกต.แล้วเนี่ย ให้คุณลืมบุญคุณทุกอย่างแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานตามกฎหมายอันนี้จะสบายใจที่สุดนะครับผมพูดประโยคนี้ไปให้กับกกต.หลายคนฟังนะครับ
อืม
เพราะว่า วันที่เลือกเนี่ยหลายคนมาทวงบุญคุณเยอะแยะไปหมดครับ นะฮะผมเองนะขนาดผมไม่ยุ่งกับใครเลยนะเอาเรียนตามตรงนะ ก็ยังมีสามีคนมาบอกว่าเลือกผมนะ ผมก็ไปเช็คให้ไม่ได้เลือกเรานี่หว่า <laughs> แต่มาหลอกเราว่าเลือกเรานะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือคล้ายๆเหมือนกับให้เราเป็นหนี้บุญคุณเขานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็บอกไปครับบอกว่าพอถึงหน้าที่ในการทำงานเนี่ยก็ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่คิดถึงใครแล้วนะครับทำหน้าที่ตรงไปตรงมาแล้วทุกอย่างจะคุ้มครองตัวคุณเองนะครับ
ค่ะ
โอกาสการจัดการออกแบบแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นการออกแบบที่พอไปได้นะครับถามว่าดีกว่าเก่าไหมดีกว่าปัจจุบันไหม ดีกว่าปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เป็นระบบผัดกันเกาหลัง นะครับผัดกันเกาหลังคือยังไงครับ
ค่ะ
คือเวลาเลือกกกต.เนี่ยตัวแทนจากทางองค์กรอิสระอื่นก็มาช่วยกันเลือก เวลาที่จะเลือกปปช.ตัวแทนกกต.กับองค์กรอิสระอื่นที่ไม่ใช่ปปช.ก็เข้าไปเลือกนะครับนี่คือผัดกันเกาหลังนะครับ
อืม
แล้ว การออกแบบมาก็จินตนาการเหลือเกิน คนที่มาเป็นกรรมการสรรหาต้องมีสเปค ผมบอกว่าคนเป็นองค์กรอิสระต้องเป็นมหาเทพใช่ไหมฮะคนที่เป็น กรรมการสรรหาต้องเป็นซุปเปอร์มหาเทพนะครับคือหมายความว่าสเปคเหมือนกันหมดทำงานก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันก็ได้เพียงแค่คนซึ่งอาจจะเกษียณแล้วก็ว่างงานนะครับไม่มีงานทำถึงจะมาเป็นกรรมการสรรหาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดี ถามว่าพิสูจน์จากอะไรครับก็พิสูจน์จากการที่ ได้คนนะมาทำงานในปัจจุบันเนี่ยคำถามคือเราพอใจไหมกับการที่ได้คนแบบนี้มาทำงานในปัจจุบันถ้าพอใจก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีแต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พอใจก็แสดงว่าระบบในการคัดมีปัญหาครับ
อืม